ต่อจากนี้ไป ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟัง รายการเพลินภาษานานาสาระ ดำเนินรายการโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภณ สาธรสัมฤทธิ์ผล สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านต้อนรับทุกท่านสู่รายการเพลินภาษานานาสาระ อย่างนี้เป็นประจำ ช่วงนี้นี่ถ้าเผื่อว่าใครได้ดู ละคร ตอนสักประมาณทุ่มหนึ่งของ ช่องสามก็จะมีเรื่องเรื่องหนึ่งคือ เรื่อง มักกะลีที่รัก ตอนที่ได้ดูมักกะลีที่ที่รักนี่นึกเลยว่าจะต้องไปเกี่ยวข้องอะไรกับ มักกะลีผล เพราะว่าสะกดเหมือนกันเลยมักกะลีอย่างนี้เลย แล้วก็เป็นจริงอย่างนั้นด้วย สิ่งซึ่งคนไทยคุ้นกันดีคือมักกะลีผลอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปแล้วกันว่ามักกะลีผลนั้นคืออะไรอย่างไรบ้าง ชื่ออีกชื่อหนึ่งของมักกะลีผลนั้นคือนารีผล คำว่านารีก็แปลว่าผู้หญิง อันนี้เราเชื่อตามตำนานป่าหิมพานต์ คือเรื่องป่าหิมพานต์นี่ก็ ปรากฏอยู่ในวรรณคดี วรรณกรรมเช่นไตรภูมิพระร่วงอย่างนี้เป็นต้น ในตำราตำนานนั้นบอกว่า เวลาที่มักกะลีผลออกลูกเนี่ยจะออกมาเป็นหญิงสาว พอผลสุกแล้วนี่บรรดาพวกกินนรวิทยาธรฤาษีคนทันอะไรทั้งหลายเนี่ยจะนำไปเสพสังวาสหลับนอนด้วย เข้าใจว่าการถือกำเนิดของมักกะลีผลนี่ไปเกี่ยวข้องกับ วรรณคดีเรื่องเวสสันดรชาดก เมื่อครั้งที่พระเวสสันดรกับ พระนางมัตสี พร้อมด้วยกัณหาชาลีได้ถูกเนรเทศออกจาก กรุงสนชัย แล้วเนี่ยก็เลยเดินทางไป ไป สู่ป่าหิมพานต์บำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรม บวชเรียนอยู่ที่นั่น ความจริงแล้วในป่าหิมพานต์เท่าที่เราเรียนมาก็มีสัตว์ป่ามากมายอันตรายก็รอบด้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยสัตว์ป่าทั้งหลายนี่เวลาที่เจอผู้คนเจออะไรก็จะดุร้ายจะไล่ทำร้ายเผลอๆจะจับกินเสีย เป็นซะอย่างนั้น แต่ก็ให้ปรากฏว่าเมื่อเอ่อ พระเวสสันดรพระนางมัตสีพระกัณหาพระชาลีเข้าไปในป่าหิมพานต์นั้นแล้วเนี่ยอย่างที่เราเรียนกันมาก็คือเป็นลักษณะแบบเขาวงกต ซึ่งท้าวสักกะเทวราชก็คือพระอินทร์นั่นแหละมาเนรมิตเอาไว้ ปรากฏว่าพอเข้าไปในป่าหิมพานต์นั้นสัตว์ป่าทั้งหลายที่ว่าดุว่าร้ายนั้นเนี่ย ก็ได้รับเมตตาจิตจากพระเวสสันดร คลายความดุร้ายลงมากลายเป็นมิตรซะอย่างนั้น ในป่าหิมพานต์ไม่ได้มีแต่เพียงสัตว์ป่าแต่ยังมีพวกฤาษีชีไพรวิทยาธรคนทันนักศิษย์อะไรประมาณอย่างนี้นักศิษย์ก็คือฤาษีนั่นแหละอยู่ อาศัยอยู่ในป่าด้วย หรือไปเดินไปเดินมาอยู่เรื่อยๆเนี่ย ถ้าจะว่าไปพระนางมัตสีซึ่งก็มีรูปร่าง สวยงามโสภาทั้งหลายเนี่ยบางทีก็ต้องออกไป หาอาหาร หาผลไม้เพื่อเอามาถวายให้กับพระเวสสันดรแล้วก็เลี้ยงลูกสาวลูกชายของตัวด้วยเวลาไปก็ต้องไปแต่เพียงลำพัง ถ้าหากว่า ผู้หญิงสาวสวยไปเดินอยู่กลางป่าเนี่ยแล้วเกิดไปเจอพวกวิทยาธรพวกฤาษีพวกอะไร เกิด กำลังเข้าชงเข้าฌานนั่งบำเพ็ญตบะเกิดตบะแตกขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้ หลุด หลุดจากศีลที่ตัวเองได้ถือขึ้นไว้ก็ได้ เมื่อความเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยท้าวสักกะเทวราชก็คือพระอินทร์ที่ว่านี้แหละก็เล็งเห็นเหตุร้ายขึ้นจึงได้เนรมิตต้นไม้วิเศษเอาไว้รอบทิศ ก่อนที่จะไปถึง ตัวอาสมตรงนั้นของพระเวสสันดรกับพระนางมัตสีเนี่ย พระอินทร์ก็เนรมิตต้นไม้วิเศษขึ้นมาสิบหกต้น ต้นไม้วิเศษที่ว่านี้เวลาออกลูกออกผลก็จะรูปร่างเหมือน สตรี ผลโตเต็มที่จะสวดทรงองค์เอว เหมือนกับสาวแรกรุ่นดรุณี เข้าใจว่าน่าจะเหมือนกับสาวเต็มวัยเต็มที่อ่ะ สักประมาณอายุราวๆสักสิบหกนี่แหละ ผิวพรรณเอ่ยอะไรเอ่ยสวยงาม บรรดาฤาษีชีไพรทั้งหลายวิทยาธรคนธรรพ์พอมาเห็นเข้าก็จะ พากันไปเด็ดเพื่อที่จะเอานารีผลหรือมักกะลีผลเนี่ยไปเสพสังวาส ทีนี้พวกนี้นี่ พวกฤาษีนักศิษย์วิทยาธรคนธรรพ์ทั้งหลายเนี่ยถ้าเสพสังวาสกับนารีผลแล้วเนี่ย อิทธิฤทธิ์ทั้งหลายของตัวเองก็จะหย่อนลงไป เพราะผลจากการเสพสังวาสทั้งหลาย จะเหาะก็ไม่ได้ จะออกมาหรืออะไรก็ก็ก็ค่อนข้างจะลำบากแล้วทางเดียวที่จะหลุดพ้นได้ก็คือต้องบำเพ็ญเพียรใหม่จนแก่กล้าถึงจะออกไปได้อีก การที่พระอินทร์ได้เนรมิต ต้นมักกะลีผลขึ้นมาสิบหกต้นเนี่ยก็คือ ก็จุดประสงค์เดียวเลยคือป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายแก่นางมัตสีให้เสื่อมเสียได้ แม้นพระเวสสันดรพระนางมัตสีจะเสด็จ กลับ เข้าไปยังกรุงสนชัยแล้วต้นนารีผลสิบหกต้นนั้นก็ยังคงมีอยู่จนถึงทุกวันนี้นี่พูดกันตามความเชื่อใน ในวรรณกรรมนะครับ ในวรรณคดีนี่บอกว่า มักกะลีผลตอนที่ยังยังไม่สุกเนี่ยนะยังอ่อนจะเหมือนคนนั่งคูเข่าอยู่พอโตขึ้นก็จะค่อยๆเหยียดขาออกโตเต็มที่ก็จะเหยียดตัวตรงขึ้นมาเหมือนคนปกติ นิ้วมือทั้งห้าเนี่ยจะยาวเท่ากันผมยาวสีทองตากลมโตคอเป็นปล้อง ไม่มีโครงกระดูก ดังนั้นใน ละครมักกะลีที่รักจึงเห็นว่านางเอกก็ พอใครมาจับเนี่ยก็จะเนื้อเนี่ยก็จะยุบลงไปเลยไม่ได้มีกระดูก และก็ส่งเสียงได้เหมือนมนุษย์จริงๆทีนี้ตอนที่ยังไม่ได้มีใครมาเด็ดไปจากต้นนี่ศีรษะก็จะ ติดอยู่หมายถึงขั้วเนี่ยก็ยังติดอยู่กับ กับต้นจนกระทั่ง ฤาษีกินนอนคนธรรพ์วิทยาธรทั้งหลายที่ยังมีกิเลสตัณหาอยู่ ก็จะมาออกันที่โคนต้นรอว่าถ้าสุกเมื่อไหร่จะแย่งกันเด็ดไปเป็นภรรยา คือแย่งกันมากมายเนี่ยกลิ่นหอมด้วยนะมักกะลีผลเนี่ยกลิ่นนี่จึง ทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมาด้วย คือใครเหาะได้ก็เหาะขึ้นไปเก็บคนที่เหาะไม่ได้ก็ใช้ไม้สอยเอาปีนขึ้นไปเก็บเมื่อได้แล้วก็ รีบเอาไปไว้ที่อยู่ของตัวเองไปเสพ ไปเสพกามว่างั้นเถอะ ก็ รีบๆต้องทนุถนอมไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นมาเอาไปเพราะว่ามักกะลีผลมีชีวิตอยู่ได้เจ็ดวันก็จะ เน่าเปื่อยไป วรรณคดีเรื่องที่เห็นชัดคือเวสสันดรชาดกยังมีเรื่องอื่นอีกนะครับเช่นมหาชาติคำหลวงเอ่ยไตรภูมิพระร่วงเอ่ย มีพูดเหมือนกันว่า มักกะลีผลนี่เหมือนกับ เมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนมั้งมีคนบอกว่าได้มาจากในป่านู่นนี่นั่นอะไรซึ่งก็ไม่มีบทพิสูจน์ว่าจะใช่มักกะลีผลหรือเปล่าเพราะว่าเป็นเรื่องของความลึกลับซับซ้อน เนื่องจากว่าเป็นแค่เพียงความเชื่อเท่านั้นจึงไม่น่าจะมีอยู่จริงทั้งหลายอันนี้ว่ากันด้วยเรื่องมักกะลีผลเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันว่าด้วยเรื่องวรรณคดีเรื่องอื่นต่อครับ
รายการเพลินภาษานานาสาระ สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
พบกับช่วงที่สองของรายการเมื่อสักครู่นี้พูดกันเรื่อง ละครมักกะลีที่รักไปละแล้วก็เล่าเรื่องมักกะลีผลนารีผลเป็นเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงเอ่อนึกขึ้นได้ว่าวันก่อน พูดคุยกันในรายการ Clubhouse ว่าด้วยเรื่องราวของ ตัวละคร ถึงร้ายก็รักอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับว่าตัวละคร ถึงเขาจะได้ชื่อว่า เป็นคนร้าย อะไรร้ายพฤติกรรมร้ายหน้าตาเลวร้ายหรืออะไรก็ตามแต่ เขาก็ยังเป็นปุถุชนที่มีรักโลภโกรธหลงนั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือถึงพฤติกรรมเขาจะร้ายแต่ฉันก็จะรักเขาใครจะว่าอะไร เรื่องเรื่องหนึ่งซึ่งอดพูดไม่ได้ก็คือพฤติกรรมของขุนแผน จะว่าไปขุนแผนก็เป็นตัวร้ายในมุมมองของหลายคนแม้นเราจะรู้สึกว่าเจ้าเสน่ห์จัดว่าเป็นไอดอลของ ผู้ชายไทยในอดีตหรือแม้กระทั่ง สมัยใหม่เนี่ยเนาะเห็นชีวิตเขาโลดโผนเขารูปงามมีฝีไม้ฝีมือมีกระทั่งว่าพระพระเครื่องซึ่งก็เป็นขุนแผนในว่า ถ้าใครได้บูชาแล้วจะทำให้มีเสน่ห์ดึงดูดความสนใจจากเพศตรงข้ามหรืออะไรความจริงแล้วเรื่องนี้ยังไม่สามารถจะฟันธงได้ว่า พระขุนแผนที่ว่านี้เนี่ย มีพุทธคุณในแง่ของ ความมีเสน่ห์หรือเปล่าเพราะอีกตำราหนึ่งก็บอกว่าไม่ใช่ขุนแผนเขาเป็นคนเก่ง การที่เราสร้าง เราสร้างพระขุนแผนขึ้นมานั้นเนี่ยสมัยก่อนก่อนจะออกรบทัพจับศึกเนี่ยได้สร้างขึ้นมา เกจิอาจารย์ทั้งหลายท่านปลุกเสกแล้วท่านก็แจกให้กับเหล่า ทหารทั้ง ทั้งหลายเพื่อที่จะได้มี มีกำลังใจเก่งกาจเหมือนกับขุนแผนอันนี้ก็ก็แล้วแต่ว่าใครจะตีความว่าอย่างไรวันนี้พูดกันเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งชะตาชีวิตของเธอก็น่าสนใจ ในเรื่องขุนช้างขุนแผนนี่แหละ เอ่อคุณพลอิทธารมได้เขียนเอาไว้ใน นิตยสารศิลปะวัฒนธรรมว่าบัวคลี่เหยื่อของการชิงดีชิงเด่นระหว่างพ่อกับผัวในขุนช้าง ขุนแผน อย่างที่ได้บอกแล้วว่ามาถึงตอนที่ ขุนแผนเนี่ย ก็ มารู้จักมักจีกับหมื่นหาญซึ่งก็คือพ่อของนางบัวคลี่ นั่นแหละ แล้วก็เกิด ผิดใจอะไรกันขึ้นมา ตอนที่สะเทือนใจที่สุดเนี่ยคือตอนที่ขุนแผนฆ่านางบัวคลี่ ก่อนจะควักลูกในไส้ออกมาทำกุมารทอง คือคนสมัยนี้ได้ฟังคงเห็นว่า พระเอกในอุดมคติ ไอดอลฉันทำไมถึงได้อำมหิตได้ถึงขนาดนั้น แล้วก็เชื่อว่าคนฟังสมัยก่อนถ้าเผื่อเป็นชาวพุทธที่เคร่งครัดมากเนี่ยนะก็คงจะรู้สึก ไม่ต่างกันหรอก หรืออาจจะเออ ไม่รู้ถ้าฉัน ชอบเรื่องพิธีกรรมอันนี้ฉันก็มองข้ามได้นั่นก็แล้วแต่กันไป มาดูก่อนว่าที่มาที่ไปของการสังหารบัวคลี่ของขุนแผนนั้นเนี่ยเกิดอย่างไร อย่างที่ได้บอกแล้วว่าขุนแผนเห็นนางบัวคลี่เข้าก็ ถูกใจเพราะว่าตรงตามตำรา ถ้าเผื่อมีลูกคนหัวปีเป็นเด็กผู้ชายพูดง่ายๆว่าขุนแผนเห็นแล้วว่าตัวเองจะได้กุมารทอง จากไหนก็จากนางบัวคลี่นี่แหละ นี่คือเราเชื่อกันอย่างนี้นะครับเพราะว่าครูแจ้งเนี่ยแต่งตอนนี้เนี่ยมาเป็นตอนนี้แต่ว่าสำนวนเก่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้พูดอย่างนี้นะพูดแต่เพียงว่าขุนแผนนี่ อยากจะมีกุมารทองเอาไว้ใช้สอยเพราะว่าเจ้าหงพราย ตัวเก่าก็แก่ๆไปละ ไม่ค่อยจะปรุดปราดปราดเปรียวจึงจะต้องทำกุมารทองก็เลยไป หาผีตายทั้งกลม ก็ไปขอลูกมาอันนี้คือในสำนวนเก่าๆอันนี้อีกตำราหนึ่งบอกเช่นนั้นแต่ว่าคนไม่ค่อยจำหรอก มาจำแต่ว่านี่แหละกุมารทองจาก นางบัวบัวคลี่นี่แหละ อย่างที่บอกว่าแล้ววันหนึ่ง ขุนแผนก็ผิดใจกับ เจ้าหมื่นหาญ พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยหมื่นหาญก็ตัดสินใจวางแผนที่จะฆ่าขุนแผน โดยใช้ลูกสาวของตัวคือนางบัวบัวคลี่ไปวางยา คือนางบัวคลี่ก็ นั่นก็พ่อนี่ก็ผัวก็ไม่รู้จะทำยังไง เป็นเวรตนคนจะตายให้นายผัวเชื่อคำพ่อตัวทุกสิ่งสรร ก็เป็นลูกกตัญญูว่างั้นเหอะ แต่ฝ่ายขุนแผนก็ได้โหงพรายมากระซิบเสียก่อนก็ระมัดระวังตัว พอบัวคลี่เอา กับข้าวกับปลามาให้กินตัวเองก็ลอง ลองโยน อาหารนั้นเนี่ยให้ อีกากินอีกากินเข้าไปก็ตาย ตัวขุนแผนจึงเชื่อ ชัดเจนว่า นางบัวคลี่วางแผนจะฆ่าตัว ทีนี้ มาถึงตรงนี้เนี่ย ก่อนที่จะไปฆ่านางบัวคลี่เนี่ย ขุนแผนเองก็ลังเลพอสมควรเนาะเพราะว่ามันก็ ต้องเรียกว่ามันสยดสยองอ่ะ เข้าใจว่าการจะได้กุมารทองมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ กฎเกณฑ์ของการจะได้กุมารทองเนี่ยหนึ่งคือ นางแม่จะต้องยอม สอง อีลูกเนี่ยจะต้องเป็นลูกของตัวเองเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าหากเราดูเงื่อนไขที่ว่านี้นี่ แล้วขุนแผนเกิดสมมตินะเราอยากจะได้กุมารทองแล้วเราก็ไปจับผู้หญิงข่มขืนขืนใจเขาให้ผู้หญิงนั้นตั้งท้องแล้วก็พาลูกออกมาอันนี้ก็ไม่ได้เพราะว่า แม่ไม่ยินดี แต่นางบัวคลี่อย่างที่บอกเนี่ยก็คงโดนมารยาของอีตาขุนแผนด้วยละมั้งลูกคนนี้พี่ขอนะประมาณอย่างนั้นอย่างนี้ก็บัวคลี่ก็ยกลูกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของขุนแผนไปเรียบร้อยแล้ว พอเป็นเรียบร้อยแล้วบัวคลี่เองก็ กลืนมาเข้าข่ายไม่ออกเพราะว่า นั่นก็พ่อนี่ก็ผัว แต่ก็ ต้องยอมรับอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นเวร เป็นกรรม แล้วก็ ขุนแผนเองก็ ใช้เหตุอะ อ้าง ว่า แกคบคิดกับพ่อแกเพื่อที่จะมาฆ่าฉันอย่ากันนั้นเลยแกตายเสียเถิด นี่ก็เลยตีความกันค่อนข้างที่จะจะลำบากใน มุมมองของคุณผู้ใช้ชื่อว่าพลอิทธารมว่า อืมเป็นยังไงกันแน่ คุณนิพัฒน์แย้มเดชผู้เขียนบทความว่าขุนแผนฆ่านางบัวคลี่ความผิดของใคร นางบัวคลี่ใจทมิฬหรือขุนแผนใจชั่ว คุณนิพัฒน์ให้ความเห็นไว้ว่านางบัวคลี่อ่อนต่อโลกเกินไป ไร้เดียงสาต่อระบบการแสวงหาอำนาจของชายนางไม่รู้เท่าทันอำนาจการช่วงชิงความเป็นลูกผู้ชายระหว่างพ่อกับผัว นางอยู่แต่ในกรอบจารีตที่แช่แข็งความคิดและการกระทำ ในแง่ความอ่อนโอนผ่อนตามอำนาจ ของผู้ชายผู้เป็นทั้งพ่อและผัว นางบัวคลี่จึงไม่ต่างอะไรกับวัวป่าที่ถูกเชือดฆ่าอย่างโหดเหี้ยม และผู้ที่ฆ่าวัวก็คือหมื่นหาญผู้เป็นพ่อของนางเองและขุนแผนผู้เป็นผัวที่นางต้องปรนนิบัติดูแล เราเองอาจจะต้องไปพินิจพิจารณาซ้ำแล้วกันว่า ขุนแผน ใจ ใจทมิฬใจชั่วหรือว่าบัวคลี่กันแน่ อยู่ๆขุนแผนจะไป ฆ่าเมียเพื่อที่จะ เอาลูกไปทำกุมารทองมันก็ ดูใช่หรือ หรือมันอาจจะไม่ใช่อันนี้เป็นฝากไว้แต่เพียงว่าแง่คิดในการอ่านวรรณกรรมวรรณคดีคงต้องมองหลายๆแง่มุมว่าทุกอย่าง มีที่มาที่ไป พฤติกรรมของตัวละครก็เช่นเดียวกัน เขาคิดอย่างไรเขาอะไรอยู่ที่เราจะตีความฝากเอาไว้สำหรับ เรื่องราวของการอ่านวรรณคดีว่าจุดไหนที่สนุกจุดไหนที่จะเอามาไว้สอนใจของเราเองบ้างฝากไว้แต่เพียงเท่านี้กลับมาพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
รายการเพลินภาษานานาสาระ สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ